จงมีแต่ความสุขความเจริญและก็ให้มีสุขมีลาภมีสุขมีหมานด้วยญาณบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่วัดป่าบ้านมืดแห่งนี้นะคะเพราะว่าแม่ครู่ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะตัวแทนให้ปู่ ที่เพิ่นบ่สามารถสิออกมาเว้าได้นะคะมา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้จังซี่แต่ว่าเป็นคำสั่งค่ะทำคำสั่งเบื้องบนก็คือ เฮามีจิตใจใสศรัทธา มีจิตใจ ที่ เชื่อมั่นนะคะว่า อันนี้ตัวมันแม่นของจริงเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างอีหลีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูสร้างมา ด้วยญาณบารมีของปู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นมาได้ ก็ย้อนมีปู่นะคะมีปู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะณสถานที่วัดป่าบ้านมืดที่สร้างขึ้นมาได้ย้อนหยังนะคะย้อนเฮารวมแรงรวมใจกัน ย้อนเพิ่นประทานโชคลาภให้เฮามี เงินมีใส่มีกินแล้วก็มีทางค่ะได้เฮ็ดได้สร้างบูรณะโบสถ์หอระฆัง ประตูโค้งพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่แม่ครู่ได้รับปากรับคำกับปู่ ได้เฮ็ดจนสำเร็จเดี๋ยวนี้มหาเจดีย์นะคะ ก็ สิได้สมหลายอย่างอยู่นะคะบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างแล้วสิแล้วเลยเด้ค่ะเพราะว่าข้างในก็มีนะคะแม่ครู่ก็สิไปเบิ่งพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปใหญ่หรือว่า เอ่อเทิงสิได้ไปเขียนภาพด้านในอีกมันบ่แม่นว่าแนวง่ายๆนะคะแต่ว่าเฮาก็ต้องขาดปัจจุปัจจัยค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง บ่เป็นราคาถูกนะคะส่วนสิสำเร็จเสร็จสิ้นได้ค่ะ หลักล้านหลักแสนนะคะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวปูโยเทื่อเดียวคือ เอฟ ซี ร่วมบุญมาเฮาก็สะสมไว้นะคะถึงเวลาแม่ครูก็เฮ็ดเป็นต้น คันบ่เฮ็ดเป็นต้นแม่ครูก็ไป บูชานะคะหาลางเทื่อก็อาจจะบ่ได้ปั้นเอาหรือจังไดก็เบิ่งก่อนคุยกับสร้างเสยเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับ มื้อนี้นะคะวันที่สิบห้า หวยรัฐบาลไทยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ แม่คู่คำนวณได้ห้ากับศูนย์นะคะ
ห้ากับศูนย์
ห้ากับศูนย์นะคะเริ่ม ส่วนเสียจวนบ่ทันตื่น <laughs> แม่คู่ทักไปแต่ตีสามนอนบ่หลับ คิดหลายคิดว่าเลขต้องออกละสิบเก้ากับสิบเจ็ด นอนบ่หลับเมื่อคืนเลยบ่ได้ฝัน <laughs> ค่ะมื้อนั้นไปไปไสก็ ไปกับอาจารย์สุกิจไปล่ำเนาะ ไปกราบ
องค์เจ้าพ่อมาเจ้าพ่อพญาแล
เออ
เมืองชัยภูมิ
เจ้าพ่อพญาแลนะคะที่ชัยภูมิ แม่ครูเลยไปอธิษฐานต่างจิตอธิษฐานปู่เอ้ยเสียงเซียมซี่เบิ่ง ท่านวันที่สิบหกสิออกตัวใดเอาเสียงในเซียมซี่นี่แหละแม่ครูวางสินะ ตกตกลงหูจักว่าตัวใด
ตัวใดครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ค่ะหนึ่งเจ็ดตัวเดียวโคโลแดงจึงคืงเป็นตะออกหลายยังวะ
มา มาตรงกับยายแหว ยายแหวเรียน
บนไว้วางไหนบนวางไหน
บนว่าจังซี่ ปู่อยากฟังลำบ่ อยากอยากเบิ่งนางลำงามๆบ่เสียวนางลำไปลำถวายปู่เด้อขั้นใดวันที่สิบหก แม่ครู่บนไว้จังซี่พอดีย่างออกมา
หากับศูนย์
หมอแค้นมาพอ อาจารย์สมจิตแม่นบ่นั่นว่าซั่นเราเราคือเด็กหน่อยแล้วคือบ่เฒ่าว่าซั่นกลับมากลับมาว่าซั่นระวางสิละย่องแม่เพิ่นย่อง เพิ่นเราบ่ฮู้จักแม่ครู่
อืม
ย่องแต่สมจิต บัดนี้แม่ครู่ก็เลยล่ำ เครื่องอาจารย์สมจิตละล่ำอยู่ในนั่นล่ะสิแม่นบังเอิญปู่ว่าเอาเอาสู้กลับมาล่ำซะก่อนสู้สิมาล่ำแล้วว่า <laughs> ก็เลยได้ฟ้อนใส่กันนะคะล่ำใส่แค้นมื้อนั้น <laughs> ทางช่องเขาบ่ได้ไปนำแม่ครู่ก็เลยเอาโทรศัพท์ของอันพอตัวเนาะ หาเพิ่นไทยคือคือของแม่
แม่นครับ
ครับผม
ของแม่ครู่เนาะค่ะ
ได้ลำกุหลาบแดงก่อนกับลำลองครับ
ลำลองกับกุหลาบแดง
เออ
เออปู่วางสิล่ะฝากไว้ก่อนนะแล้วว่าวันที่สิบหกให้กลับมานะ
หกให้กลับมา
ให้กลับมา
หลัง หลังสิบหก
หลัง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 วันที่สิบหกให้กลับมา
กับสิบเจ็ดตัวหลังวันที่สิบหก
หลังวันที่สิบหกก็คือสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
แม่เตียงบ่ไปก็บ่ได้ปู่ว่า
ฟังไว้ได้จะมือเด้อ หลังวันที่สิบหกให้กลับมาก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดตัวนั้น
ค่ะ ให้ว่าผู้ใดบ่ท่านหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหยิบจับไว้นะคะมาศูนย์กับมาห้ากับบ่แน่เด้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าที่แม่ครู่มักมีสี่ตัว มีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ อันมักพิเศษ คือมักตัวใดหูจักบ่ยิ้ม
ตัวใดครับ
ปกติเรียกแม่ครู่เฮ็ดได้ศูนย์กับหาแม่นบ่แต่ว่าคือไปมักสิบเก้า
ครับ มักสิบเก้า
หนึ่งเก่าเพราะว่าฝันเกี่ยวกับบักเบนสองคืนต่อกัน ฝันยามได้ก็ศูนย์ยามนั่นครับหล่น เขาชี้ขึ้นโน่นว่าสันมาทีแรกศูนย์ว่าสันโอ้ยมันสิขึ้นได้บ่ยังไงจะมาหลบรถ จะมาลงหอดพีนะ ขี้บืนขึ้นนั่นไหม ว่าศูนย์เก่ากับหนึ่งเก่า นะคะแต่ว่าเลขเจ้าของประเทศได้มีศูนย์นะนะแต่ว่าไปมักหนึ่งหนึ่งเก่าแต่ว่าล่อล่อของเสียจวนก่อนเด้อค่ะเสียจวนแม่นอะไร
เลข
สายวิ่งสายด่วน
เลขธูปปู่ชีปะขาวนะครับ
เลขธูปเออเลขธูปอย่าลืมค่ะมือนั้นเฮ็ดพิธีวันที่เก้าเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ได้ศูนย์หก ผมดูศูนย์หกกับศูนย์เก้าเข่าคักบ่
ครับผมได้สองตัวเขียนเขียน
<laughs> เข่าคักอยู่เด้ต้องไม่เตียงนะ เออแล้วกำลังคำนวณอยู่เด้อแล้วว่าเราสิลอตเตอรี่ตัวใดคือบ่มีเงินแท้เราว่า ปู่บอกตัวเดียวโลดคันแน่จริงว่าสันปู่เพิ่นว่า เออคันแน่จริงบอกตัวเดียวโลดปูปูรีแล้วว่าเอาคันแน่จริงก็เอาโลดเก้าเจ็ดศูนย์แล้วว่า
เออสาธุสาธุครับผม
<laughs> ขอเพิ่นเนาะเก้าเจ็ดศูนย์
เออเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะกับบ่แน่บางเทื่อบางที่เก้าเจ็ดศูนย์ก็มีเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้านะคะเลขสิริมงคลเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด็ดขาดเก้าเจ็ดศูนย์ อ่ะวันนี้ก็สิเป็นการล่ำบวงสรวงหรือว่าล่ำถวาย ท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะณสถานที่วัดป่าบ้านมืด พร้อมกับปู่อนันตะ ที่ลูกหลานได้ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างนะคะ มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจาตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนา ทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
เก้าศูนย์ เก้า
บัดนี
เจ็ดศูนย์
้ ข้าสิขอกราบก้ม ผมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ครบคำบูชาทาน จาตุโรกบันนั้น เวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนไทยเหนือเก้าศิวากร ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสี่ธรณีอยู่สันไต ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทย องค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิขึ้นเมืองฟ้า
หอมหวนขอกราบก้ องค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ คลองสวรรค์เมืองแมน สู่แดนไทยเพลิน อันว่าตนโตขาขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้า จงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำอาเวสสุวรรณ
ขอจงดลบันดาล
ขอจงดลบันดาล
ให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
ให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
ขอกราบสิทธิจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน องค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายทั้งเทพไทยเทวาสักการะบูชาทั้งดอกไม้ธูปเทียน
ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์ทอนไทยเวสสุวรรณองค์ทอนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชา เดโน เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกฮีให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินหรือเงินตรา จะรำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประทานทรัพย์สิน
โอ้ยน้อ บัดนี้ข้าสิขอกราบกรม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอภายใต้ลูกที่มากราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า แม่นอยู่ถึงบนสันฟ้า ลงมาไต มนุษย์คนเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยจงดล
ครับสวัสดีครับ
บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
เฮ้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 
บัดนี้ข้าสิขอกราบกรม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอภายใต้ลูกที่มากราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า แม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้ มนุษย์คนเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยจงดล บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
สวดสวด
สาธุสาธุ ลูกหลานได้มาล่ำถวายเด้อปู่เด้อปู่เวสสุวรรณท้าวกุเวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่วัดป่าบันมือให้ลูกหลานปลดทุกข์ปลดยาก ให้มีสุขมีลาภมีสุขมีหมานสุขผู้สุขคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยวันที่สิบหกทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ
สาธุ
อา